ฮัลโหล วันนี้มากิน OISHI กันนะคะ ที่
คนบางคนนึกว่าอยู่ฮ่องกง
ยูเนียน ยูเนียนมอลล์
กลับอยู่มาเล
ยูเนียน
ก็มี
มอ
ทวีปนี้ ปกติมาเลนี่ชื่ออย่างนี้
มาสองคนสั่งปูอัดจานเดียว ไม่มีตังค์
คนนี้คนจีนก็อยู่ในมาเล
กินแค่นี้แหละ กินแค่นี้ กินข้าวกินข้าว กินไม่ลง
คือคือหน้าจีน
โชว์โชว์ปลาหมึก
อ่ะ น้ำหนัก
แต่พูดสำเนียงกลาง
ปลาหมึกเขาอร่อยจริงๆนะเลย
โอ้เซ็งเลย
ของเขาดีจีจีอะจ้าเนี้ย แป้งอุตส่าห์อดข้าวไม่กินอะไรเลย
ซักมาแล้ว
อืม ไม่กินอะไรเลย รอมากินข้าวเย็นทีเดียว ตื่นตอนไหนเนาะ
ตอนแรกนึกว่าเขาจะให้วิกเตอร์ซีเนียร์แต่เขาบอกไม่ต้องไม่ต้องเลย
ตื่นตอนหกโมงหรือเปล่า อืม
จริง
เรากินอะไรไม่ลงเลยอืม
ก็
ตอนนี้เรากินอะไรไม่ลงเลย
เอาเข้าปากอย่างเดียว
ข้าวบ่ายอย่างเดียว
ไม่แน่ใจ
ข้าวมานานแล้วแต่ยังไม่กินมัวแต่ถ่ายรูปเล่น
มันสามครึ่งก็คงไม่เกินสามหมื่นสามหรอกต้องสามหมื่นอยู่แล้ว
เออ เซิร์ฟปูอัดไป
ก็ไม่ไม่ซีเรียสอะไรแต่เรื่องเรื่องคือ
รู้สึกจะรัก OISHI มากเมื่อวานก็ชาบู วันนี้
ไม่อยากได้ตำแหน่งนี้
วันนี้ก็ OISHI
ตำแหน่งนี้มันไกลๆว่าจะเป็นไอ
OISHI OISHI
คือจริงๆถ้าแยกกันจริง
เบเบ้
เบเบ้
ๆที่
เบเบ้กินเปล่า
สำนักอื่นมันจะมีไอทีแต่ไอทีมันจะแยก
วันนี้เราไปเรียนมานะ
เป็นสองส่วนซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์
สนุกมากเลยเราทั้งข้าวเลย
ถ้าถ้าขึ้นอย่างนี้ระดับหนึ่ง
ไม่มีอะไรอ่ะ
หัวหน้าที่ต่อเนี่ยจะแยกเป็นอีกโซนหนึ่งใน